ปึ๊บ เดี๋ยวเฟือ easy วันนี้เราจะได้แตะห้าล้านไหม เอามาเทปบอสกิวเหรอไปชี ไปชีเราผมตีไอดีตัวเสร็จผมก็จะลง stream ไปทำธุระแล้ว อ่ะเรากดผิด skill แล้วเหลือเราซวย ปึ๊บ ปึ๊บสามแปดเนาะ ปึ๊บ สองเจ็ดโอเค แต่ทำไมซีเราโดนตีทุกรอบเลยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะ หรือว่าผมต้อง position ตามคุณบอสอะ พิกิตถึงจะโดนสับบ่อย ตอนเย็น เอ้ย ตอนค่ำๆได้ไหมอะตาชินเดี๋ยวขึ้น stream ให้อีกรอบก็ได้ น่าจะกลับจากธุระพอดี เพราะไอดีผมเคลียร์กันหมดแล้ว ที่ตีบอสกิว
축복해줄게.
สงสัยเหมือนกันอันนี้สงสัยเหมือนกัน อ๋อโอเคครับงั้นไม่เป็นไร เอ้ย ไอสองตัวนี้มันแปลกๆทุกคน อะไรอ่ะ อัดคลิปปุ๊บไม่ตั้งใจเลยเหรอ
축복해줄게.
โอ้ช่วยด้วย ไอดีเราโดนกระทืบอยู่น้อง อย่าสับซิกอย่าสับเซอิน
불태워주지.
นั่นดิ เอ้ย อะไรบนหัว เอ้ย จุดอ่อนหายทุกคน ชิบหายแล้ว เราขอแค่ยังจับสับจุดอ่อนก็พอ ถูกตัวไหม โอ้โห จุดอ่อนหายทุกคน น้อง โอ้โห แบบนี้ต้อง rematch แล้วทุกคน ไป ไป test อีลินดีกว่าว่า damage ห่างกันเท่าไหร่นะ ไอ ดีนี้เมื่อกี้มาสับสามแปดเนาะ ฮิตแรกอะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ทันอยู่ ใช่ครับเซอินอัพแค่ skill กับ passive แต่ถ้าหิว damage มากๆ อัพแม่งหมดทุก skill เลย หายไปหมื่นสองทุกคนต่อสับ แต่ซี skill บนคนแรงขึ้นไหม หายไปอีกหมื่น หมื่นหก สอง skill สามหมื่นละ อ่ะ เห็นปะหายไปประมาณ เกือบหมื่น ภาษาวินดี้ยังใช้ปาร์ตได้ครับ แต่ว่าถ้ามีวินดี้ใช้วินดี้นะ เก่ง ทีมเวทอะผมมั่นใจว่าทุกกรณีอะ วินดี้เก่งกว่า ถ้าไม่เชื่อคุณรอดูปราสาทพรุ่งนี้ได้เลย แต่ผมไม่ stream นะ ภาพนี้มันคุ้นๆเหมือนเราเจอตาเมื่อกี้เลยว่ะ คิดไปเองมั้ง มีใครว่าภาพแบบนี้มันคุ้นๆไหมที่เซอินเหลือเลือดประมาณเนี้ย แล้วมันรอด full loop ได้ยังไงครับทุกคน แล้วไม้ไม้ ไม้วิ ไม้วินดี้เราไม่รอดอ่ะ ถ้าวินดี้รอดก็แรงแล้วนะ ก็ขอสรุปนะ อ่า วินดี้แรงกว่า อีลินในวันที่ คุณเล่นซี ด้วย ทุกกรณี ถ้า stat สัตว์ใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าเล่นคายอีลินแรงกว่า คายทากะอีลินแรงกว่า โอเคนะ วันประสาท สี่วันของกาย รวมถึงคิดเป้าเดี่ยวด้วยนะ ประมาณนี้ ก็เรามาพูดถึง status ของวันนี้ที่ผมเล่นเนาะ อ่ะ เราเป็นให้ดูสัตว์ก่อนนะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าวินดี้กับอีลินเข้ากันเนาะ ที่ test ให้ดูก็ สัตว์แน่นอนว่าวันนี้วันคิดย่อมเป็นวินดี้นะ อย่างที่บอกไปเนาะ เซอิน อีห้าสิบเก้า อีแดมสองเก้าสี่ attack อ่ะ ลืมใส่แหวนโทษที พอดีว่า อัดทีหลังแยกมาเนาะก็ประมาณนี้เซอินสี่พันสาม ห้าเก้า สองเก้าสี่ แล้วก็ จุดอ่อน รวมแหวนเป็นยี่สิบเนาะ ติ๊กผมเป็นสองสี่หกผมลุ้นน้ำส้มน้ำแดงเนาะแปดสิบสามบวกแหวนคีอีกสิบ เป็นเก้าสิบสามแล้วก็ สามเป็นแปดเนาะโจมตี ราเชล ราเชลผมบิวไว้ตอนแรกเป็นคี คีเก้าสิบ คีประมาณเก้าสิบประมาณนั้นแล้วก็แล้วก็ เป็นจุดอ่อนรวมกับ passive ตัวเองเป็นร้อยเนาะ ก็ไม่ได้แก้ให้เราโทษทีนะลืม ลีโอก็ประมาณนี้เลย stat แล้วก็แหวนก็เป็นแหวนคีบวกจุด แหวนเป็นคีบวกจุดอ่อนเนาะ แล้วก็บิกิต เล่นเป็น เซตจุดอ่อน ขออนุญาตแก้ของนะ พอดีว่า เออเปลี่ยนไปละ อ่ะ มันจะตกประมาณนี้ ลด damage เนาะแล้วก็เป็น ทำจุดอ่อนรวมกันเนาะอ่าไม่ใช่เซตนี้ เซตนี้ลด damage ผมทำไว้เป็นประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็แหวกเป็น crit rate จุดอ่อนเนาะ ก็จะเป็นจุดอ่อนร้อยพอดีรวม passive ราเชลเนาะ เพราะว่าจุดอ่อนตรงนี้หกสิบบวกกับ ราเชลยี่สิบเจ็ดแล้วก็บวกอันนั้นอีกสิบสองก็ร้อยพอดีแล้วก็ อันนี้ก็คี แปดสิบ ไอเก้าสิบสามบวกอันนั้นก็ร้อยเนาะวิกิตจะมาเล่นเป็นตัวเปิดเคลียร์ wave เนาะดังนั้นก็ควรคีร้อยจุดอ่อนร้อยเนาะ อันนี้ที่ผมทำนะ ง่ายสุดแล้วก็คือเซตเซตจุดอ่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวไปตีบอสมันก็ไม่ได้มี damage เยอะขนาดนั้นนะมันไม่ได้ใช่ damage หลักมันกดมาแค่ skill เดียวนะ ทำไมเพราะว่าด้วยความที่ลีโอเราใส่เป็นลด damage สองลด damage เนาะช่องหนึ่งของผมนะ ทำให้มันบางที การที่เราต้องทำทั้งจุดอ่อนทั้ง crit rate เนี่ยมันไม่เสถียรเนาะ การใช้พิจิตที่ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอะเอามาเล่นนะง่ายกว่านะ แล้วก็ ศาสตร์วินดี้ด้วยความที่มันเบิบมันเป็นโบนัสที่บอสเนาะ ทำให้ damage ไม่แรงเท่าที่ควรได้ทำให้โจมตีส่วนนี้หายไปก็เคลียร์ลูกน้องยากก็เลยให้เป็นวิน ผมก็เลยใช้เป็นบิกิตเคลียร์แทนเนาะก็ประมาณนี้ ส่วนวันอื่นๆเนาะอย่างที่บอกไปเนาะก็ วันสไปซ์จริงๆควรจะเป็นอีลินแรงกว่าแต่ตอนที่ผม test แล้วมันเป็นไม้ที่คีบ่อย แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยมันเป็นไม้ที่คีบ่อย แล้วพอเป็นเล่นอีลินคีไม่คีคีน้อยกว่าก็เลยได้ damage น้อยกว่าจริงๆอีลินแรงกว่า วันเจฟ อีลินอะไม่ได้แรงกว่าต้องเป็นไอ ต้องเป็นนี่ วินดี้แต่ว่า เจฟมันดวงอะเหมือนกันแหละ ผมก็เลย เล่นไม่ได้เนาะ ก็เลยแพ้ไป ประมาณนั้น อันนี้อีลินแรงกว่าอันนี้วินดี้แรงกว่า อันนี้วินดี้แรงกว่าวันเดลโลน วันเดลโลนอีลินแรงกว่าถ้าจำไม่ผิด อืม วันที่เล่นคายคายคู่ทากะ อีลินจะแรงกว่าแล้วก็วันที่เล่นทากะตัวเดียว มันจะ เล่นวินดี้ได้นะเพราะว่ามันมีโจมตีมาเพิ่มเนาะ อ่ะประมาณนี้ ที่เหลืออยู่ที่คีน้ำส้มน้ำแดงอ่ะของทุกคนอ่ะประมาณนั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันเวทเดี๋ยวรอดูอีกทีเนาะว่า เป็นยังไงก็ แต่คิดว่าวินดี้น่าจะแรงกว่าแหละ ในส่วนตัวนะ เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ